สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 16 เดือนธันวาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับใครสนใจบอกว่าห้องทองคำที่ 1 ได้เลยนะครับแอดไลน์มาด้านล่างและในส่วนของตัวห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมีนะครับใครสนใจรายละเอียดดังกล่าวก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วแจ้งว่าห้องซิกอาจารย์พี่หมีได้เลยนะครับ Things Market เตรียมจัดงานสัมมนาในวันที่ 20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับในหัวข้อกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดทองคำแล้วเจอกันนะครับนักลงทุนใกล้เต็มแล้วนะ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นักลงทุนครับโดยรวมแล้วในส่วนของตัว US ดอลลาร์เนี่ยดูเหมือนจะมีพละกำลังขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับหลักๆไม่ได้มีข่าวอะไรที่ไม่ดีนะครับเกิดจากการที่ตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาครับช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์การย่อตัวของตลาดฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้นะครับเป็นเพียงแค่การปรับฐานตามเทคนิคหลังจากที่ในช่วงของคืนที่ผ่านมาได้รับแรงหนุนทั้งในส่วนของตัวตลาด Wall Street รวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำเกิดจากประเด็นที่ว่านะครับแนวโน้มมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจคาดว่าน่าจะออกมาภายในสัปดาห์นี้ครับทุกท่านล่าสุดนะครับในปัจจุบันนี้เลยนะครับเพิ่งจะผ่านไปประมาณ1นาที 7:30 น.ทางด้านของตัวสภาสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเพโลซี่คุณชัคชูเมอร์นะครับคุณแมคโคเนลเนี่ยปัจจุบันก็ได้มีการพบปะกันและเดี๋ยวจะเจรจากันต่อเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจครับทุกท่านตัวนี้หากว่าผลลัพธ์ออกมาดีเนี่ยก็น่าจะช่วยผลักดันให้กับราคาทองคำแล้วก็ตลาด Wall Street ไปต่อได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าในเช้าวันนี้ตกลงกันไม่รู้เรื่องแล้วแล้วก็อาจจะส่งผลให้นะครับตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเริ่มมีการย่อตัวลงมาซึ่งจะหนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์กดดันบรรดาคู่สกุลเงินหลักรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำครับทุกท่านต่อมาในส่วนของตัวสกุลเงินนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเช้านี้ยังทรงๆสุดๆนะครับ GBP ยังคงติดลบอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางสกุลเงินปอนด์เหมือนกันยังไม่ได้มีข่าวลบครับเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคเฉยๆเพราะว่าข่าวล่าสุดนะครับมีข่าวแจ้งมาจากทางนายกรัฐมนตรีของประเทศไอร์แลนด์นะครับคุณมาฟินได้ออกมากล่าวไว้ว่าเขาคาดหวังว่า ในเรื่องของ Brexit เนี่ยน่าจะได้ข้อสรุปนะครับน่าจะได้ข้อตกลงกันในสัปดาห์นี้ครับทุกท่าน ในวันหยุดนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้ถามว่าเป็นประเด็นสำคัญสำหรับสกุลเงินปอนด์หรือเปล่าคุณจะหนุนได้ไหมคำตอบก็คือว่ายังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าคุณมาฟินเนี่ยได้เคยพูดแบบนี้หลายครั้งแล้วฮะในสัปดาห์ที่แล้วก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่า ศุกร์นี้เสาร์นี้ได้ข้อตกลงแน่นอนสรุปเลื่อนไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ข้อตกลงอยู่ดียังไงวันนี้ก็ตามนะครับเราก็ต้องฝากนักลงทุนระมัดระวังสำหรับสกุลเงินปอนด์เหมือนเดิมเลยจะขึ้นหรือลงเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆในส่วนของตัว ราคาน้ำมันนะครับทุกท่านครับมีการปรับตัวนะครับปิดบวกไปนะในช่วงของคืนที่ผ่านมาแต่ว่าในช่วงเช้านี้ก็มีการย่อตัวลงมาก็ถือว่าไม่แปลกครับเป็นการย่อตามหลักเทคนิคส่งผลลบต่อตัวของสกุลเงินแคนาดาเพียงเล็กน้อยตัวยูโรยังอยู่บริเวณหน้าของตารางนะครับสะท้อนให้เห็นว่ายูโรกับดอลลาร์พละกำลังพอๆกันเนี่ยมันยังไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากมายครับในส่วนของตัวตลาดฟิวเจอร์สติดลบเพียงเล็กน้อยเดี๋ยวก่อนจะจากลากันไปเราไปดูในส่วนของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่าครับทุกท่านในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวปิดบวกไปที่ 1.13% นะครับ S&P 500 ปิดบวก 1.29% ในขณะเดียวกันตัวของ NASDAQ ปิดบวกไปที่ 1.25% ครับโดยส่วนใหญ่นักทุนนะครับก็คาดหวังจากในเรื่องของตัวที่กระผมกล่าวไปครับทุกท่านหลังจากในเรื่องที่ว่าสมาชิกพรรค Republican กับ Democrat นะครับได้เห็นพ้องที่จะแยกมาตรการกระตุ้นวงเงินกว่า 9.08 แสนล้านดอลลาร์ออกเป็นร่างกฎหมาย 2 ฉบับครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับอนุมัติจากสภาคองเกรสโดยฉบับแรกจะมีวงเงินอยู่ที่ประมาณ 7.48 แสนล้าน US ดอลลาร์เพื่อเยียวยาผู้ที่ตกงานและธุรกิจขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกหนึ่งฉบับจะมีวงเงิน 1.6 แสนล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือมลรัฐต่างๆครับทุกท่านตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยตกลงกันไม่ได้นะในเรื่องของตัววงเงินเนี่ยเพราะมันสูงเกินไปทางด้านของวุฒิสภาบอกว่าขอให้มันน้อยๆหน่อยครับคุณแต่ตอนนี้มันน่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าเขาแบ่งเป็น2ฉบับแล้วครับทุกท่านจับตาดูกันต่อไปครับสถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวในช่วงเย็นนี้ผมจะสรุป ผลการประชุมเฟดให้นะครับว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรสวัสดีครับ